กำพร้าเมียกับผีน้อยตาดำดำณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีสองผัวเมียผู้ยากจน พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมที่เพ่พัง ที่โดดเดี่ยวกลางป่าเขา โดยที่บ่มีญาติพี่น้อง พวกเขาทั้งสองคนเป็นผู้ใหญ่กำพร้าที่มาเจอกันและฮักกัน จนได้เป็นคู่ของ และทุกๆมื้อเมียก็จะเฮ็ดของกินให้ผัว
มื้อนี้เฮ็ดต้มงูเห่าให้ผัว เฮ็ดแซ่บๆพอผัวจะได้หลงฮัก เฮ้อกะซ้ำนี่แหละนะชีวิต แต่ละมื้อก็มีแต่เอาใจผัวนี่แหละ แต่ผัวมันบ่เคยเห็นเอาเลย เห็นว่าเกิดมารอก็ให้แต่กูเอาใจ
ผัวนั่งถาเมียเอาของกินมาให้เพราะด้วยความหล่อและยิ้มอันทรงเสน่ห์ของเขา จึงเฮ็ดให้เมียหลงฮักและเอาใจเขาทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เขาต้องการ เมียก็จะทำให้ในทันที
โอ้โหมาแล้ว
อ่านี่มาผัว
เออซุปอีหยังนี่เมียคือเป็นตาแซ่บแต่นอ
ต้มงูเห่าใส่ผักกระเด้าขม
โอ้ เพอร์เฟกขนาดนอรสชาติ
อ๋อสิให้ว่าบ่สีมือมันก็ระดับตำนานเลยแหละผัวเอ้ย
และในระหว่างที่ผัวกำลังกินอาหารดีๆจู่ๆเหตุสุดวิสัยก็ได้เกิดขึ้นกับผัวเขา
เอ๊ะ
ฮะ
ก้างปากคอว่าเมีย
ใส่ ฮะ
เนี่ย
อ๋อก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะผัว เมียก็เพียงลืมใส่เขียวงูเห่าที่มีพิษลงไป นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังน้ำซุปของที่ฉันจึงแซ่บ
ฮ่านี่เมียผัวได้ยินบ่ผิดไปบ่นี่
เออบ่ผิดดอกอ้า โอ้ไม่นะผัว นี่ผัวเป็นหยังล่ะเนี่ย
กูถือพิษงูเห่าว่ะเมียกูถือพิษงูเห่าช่วยกูด้วย
ช่วย
ปวดปวด
โอ้ไม่นะฉันเป็นต้นเหตุให้ผัวชักกระตุกแอกกูหัวใจวายตาย
ฮะเมีย โอ้ไม่นะเมียคือนิ่งแบบนั้นเมียเป็นหยังนะลูกตีเมียลูกตี ผัวแค่ตกใจกับเขียวงูซื่อๆฮ่าโอ้ไม่เมียกูหยุดหายใจแล้วกูเห็นหยังลงไปแล้วเนี่ยผัวขอโทษเมียผัวขอโทษ ผัวไม่ได้ตั้งใจ ผัวเพียงตกใจเขียวงูซื่อๆแต่บ่คิดว่าเจ้าสิหัวใจวายตาย
เดี๋ยวกูบ่ทันอยากตายกูขอเว้าก่อนจักสองประโยค
หา
บ่มีเมียแล้วดูแลตัวเองดีๆเด้อเมียไปแล้วเด้อ แอกกูตาย
โอ้ไม่นะที่รักกลับมาเถอะกลับมาหาผัว บ่มีเมียไผสิซักเครื่องให้ บ่มีเมียไผสิเฮ็ดกินให้
นั่นแหละครับบ่น่าเชื่อว่าการที่ผัวตกใจเขียวงู มันจะเฮ็ดให้เมียของเขานั้น หัวใจวายกะทันหันเฮ้อก็น่าสงสารจอยเนาะครับเนาะที่เป็นกำพร้าบ่มีพ่อแม่แล้วก็ยังมาพลัดพรากกับเมียผู้ที่ตนฮักและบูชามากๆอีก
โอ้เมีย นี่จอยบ่ได้ผันไปบ่เนี่ยเมียบ่อยู่แล้ว
จอยอุ้มเมียทั้งน้ำตา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเร็วมาก เขาทำใจบ่ได้กับการจากไปของเมีย
เมียเอ้ยถ้าชาติหน้ามีจริงผัวอยากให้เมียกลับมา ให้เฮาได้เป็นคู่ครองกันอีกครั้ง กลับมาเด้อ
จอยนั่งร้องไห้ที่หลุมศพเมีย เขาเอิ้นให้เมียกลับมา ทั้งที่ฮู้ว่ามันเป็นไปบ่ได้ และจากนั้นมาจอยก็กลายเป็นผัวที่กำพร้าเมีย เขากลับมาใช้ชีวิตที่เก่าที่เดิมกับกระท่อมที่เพพังที่มีลมหนาวพัดผ่าน จอยต้องนอนหนาวเปล่าเปลี่ยวบ่มีเสื้อผ้าสิใส่บ่มีเมียให้กอดเพื่อบรรเทาความหนาว แบบเดียวกับโคศกเลยครับ เบิ่งแล้วก็น่าสงสารเนาะครับเนาะ
เมีย กลับมาหาผัวเด้อ กลับมาหาผัว พวกเฮาสิอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า พวกเฮาจะอยู่ด้วยกันจนฟ้าดินสลาย ได้ยินบ่ อ๋อได้ยินจ้ะผัว ฮะ เสียงผู้ใดน่าเอ้ ว่างยานี่ข้อยได้ยินเสียงตอบโต้คำเว้ากับข่อย หรือว่ากูสิคิดไปเองบ่วะ
เช้าวันถัดไป ฤดูหนาวยังคงอยู่ ด้วยความเหงาของจอย จอยจึงออกไปหาเล่นนำหมู่ยาจก เพื่อหวังว่าความเหงาจะหายไป เฮ้ยเสียใจนำเด้อเรื่องเมียมึงนะกูบ่ได้ไปงานศพซ้ำ
กูบ่ได้จัด
อ้าวเมียตายเทื่อเดียวเป็นหยังบ่จัด เออ
ก่อนที่มึงสิเว้าคำนั้นออกมาน่ะ มึงลองศึกษาประวัติกูก่อนว่าเคยมีเงินบ่
เออใช่ เออ แต่จังใดจังใดแล้วนะมาหลินนำหมู่ก็ลืมความโศกเศร้าเด้อเสี่ยว
กูลืมบ่ลงดอกเสี่ยว ยามเหี่ยวกูก็เห็นแต่หน้าเขา ยามขี้แบะแบะกูก็เห็นแต่หน้าเขา ยามหลับนอนกูก็ผันเห็นเขาตลอด กูคงลืมบ่ได้ดอกเว้ย
เออ เข้าใจโต้เข้าใจ แต่ก่อนกูก็เคยเป็นแบบมึงนี่ล่ะตอนหมากูตาย
เฮ้ย มันสร้างสิเปรียบเทียบเนาะ มันปลอบใจหรือมันซ้ำเติมวะ
นั่นแหละครับ ตอนกลางเว็นจอยก็ออกมาหลินนำหมู่ ส่วนกลางคืนกลับมานอนเหงาอยู่คนเดียว ข้าวก็บ่กิน น้ำก็บ่อาบ ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติ เขาบ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยังเลยเมื่อบ่มีเมีย
เมีย
หลายวันถัดไป จอยเริ่มทนบ่ไหวเนื่องจากความหิว ที่อดบ่ได้กินข้าวมาหลายวัน
เฮ้อท้องนี่ก็ห้องเลยอยู่ สงสัยจอยต้องออกไปทำงานหาเงินแล้วว่ะ
นั่นแหละครับ เมื่ออดทนกับความหิวโหยบ่ไหว จอยจึงบ่นิ่งดูดายอีกต่อไป
ขอท่านเด้อพี่น้องขอท่าน ขอท่านให้กำพร้าเมียน้อยตาดำดำขอท่านให้คนบ่มีญาติพี่น้องพ่อแม่ ผู้โดดเดี่ยวเดียวได้ ที่บ่มีข้าวกิน เนื่องจากบ่มีเงินไปซื้อปูอาลาสก้าและไข่ปลาคาเวียร์ซอยกันเถอะครับ เพื่อผมจะได้กินอิ่มใส่มาหลายๆก็ได้ครับ เพื่อผมจะได้ร่ำรวยไผใส่น้อยขอให้ถือหวย ไผใส่หลายขอให้รวยๆขึ้นไป เนี่ยพูดดี เอาไปสองร้อยนะไอ้หนู โอเคขอบคุณที่อุจจาระ เออบ่เป็นหยังดอกคนบ้านเดียวกัน
เฮ้ยบักกำพร้าเมียกูว่ามึงก็มีตีนมีมือคือคนทั่วไปเป็นหยังบ่ตั้งใจทำมาหากินแนวอื่นฮะมึงมานั่งขอเงินแบบนี้กูว่ามันบ่แพ้คนอื่นมีแขนเดียวเขายังสู้ชีวิตกูมึงเลย
แล้วไผล่ะครับแขนเดียวสู่ชีวิต
หันได้ลุงใจเจียนขายกล้วยทอดนั่น
ฮะ
เฮ้อลุงใจเจียนเขาขายกล้วยทอดด้วยการใส่แขนที่เหลือหนึ่งข้างนำกล้วยทอดมาคลุกเข้ากับจักระแลเปียกๆดำๆให้เข้ากันอย่างลงโตนำมาทอดขายเพื่อเลี้ยงเมียสามคนจนตอนนี้เขาก็มีหนี้สินเพิ่มเพราะว่าเลี้ยงบ่ไหวโดยช่วงหลังก็ให้เหตุผลว่าเมียกินดูเกินไป
โอ้มันเป็นจากฉันนั่นเอง
ส่วนมึงได้ล่ะมึงมีครบทุกอย่างทั้งหน้าตาและทรงผม เป็นหยังบ่หาเวียกดีๆเฮ็ดล่ะ
เออว่างานยังแน่แนะนำผมแน่ได้บ่
เออ เออและแล้วโชคชะตาก็เข้าข้างจอยพอมีชายใจดีมาอุปถัมภ์ค้ำสู้ให้จอยนั่นมีเวียกเฮ็ดบ่อดหิวอีกต่อไป เออนั่นละดีแบบนั้นล่ะนี่นี่เอาไว้นี่เด้อ
อ๋อ อ๋อ โอ้หนักเป็นบ้าเลยเออ ฮ่า
เออดีเอามื้อนี้เอาไปซ้ำนี่ก่อนมื้ออื่นค่อยมาใหม่
ฮ่า อ๋อ ขอบคุณมากเลยเด้อครับท่าน ถ้าบ่มีท่านผมคงแย่
เฮ้ยบ่เป็นหยังนะ การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นงานถนัดอยู่แล้วกลับบ้านเมื่ออาบน้ำพักผ่อนสมัครปึก
ครับ
หลังจากที่จอยได้มีเวียกเฮ็ดงานทำเขาก็เริ่มมื่นตาอาปากได้มีอยู่มีกินชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วกำพร้าก็ได้เจอกับปัญหาเพราะเศรษฐกิจที่ถดถอยจากที่เคยปกติมาหลายปีแต่กลับดิ่งลงแบบบ่ทราบสาเหตุเงินเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวปกติเงินสิบ million จะซื้อไก่ได้หนึ่งโตแต่ตอนนี้เหลือเพียงไข่ดาวหนึ่งฟองนั่นล่ะครับแต่ค่าแรงก็บ่เพิ่มขึ้นเลยเพราะเจ้าของธุรกิจจ่ายบ่ไหวโอ้ยอุกใจเด้ เอ้ยกำพร้าเมียเอ้ยช่วงนี้เรทเงินเมืองนอกสูงอีหลีว่ะราคาไม้แกะสลักก็เพิ่มขึ้น
อ้าวสูงขึ้นก็ดีแต่ว่าท่านเฮาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น
แต่คนที่เคยซื้อเขาก็บ่กลับมาซื้อหันติเพราะรายได้ของคนซื้อยังอยู่ที่เดิมไม้ของข่อยก็จึงขายยากขึ้นกว่าเดิมและตอนนี้ข้อยคิดว่าธุรกิจของเฮาคงไปบ่รอด
ฮ่า
ขอโทษเด้อกำพร้าเมียเฮาคงต้องได้บอกว่า See you again ใจเจียน
อ๋อครับบ่เป็นหยังดอกครับบ่เป็นหยังดอกแต่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านมากที่เฮ็ดให้ผมบ่อดข้าวมาหลายเดือน
โอ้ไม่ไม่เธอทำงานฉันก็ได้ประโยชน์คือกันพวกเฮาต่างมีประโยชน์แก่กันเพราะฉะนั้นฉันก็ขอขอบคุณนายคือกัน
อ่าครับ
จอยต้องกลับมาอึดหิวอีกครั้งเพราะธุรกิจส่งออกไม้ของเขาล่มละลายลงหัวหน้าก็จึงจำเป็นต้องบอกลาจอย
เฮ้ยชีวิตเนาะชีวิตกำลังสิดีขึ้นแล้วแท้ๆแต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่จุดเดิมเออแต่อยังน้อยก็มีประสบการณ์แล้ววะ
และในระหว่างที่จอยกำลังนั่งท้อกับชะตาชีวิตจู่ๆยายแกก็เดินผ่านมา
อ้าวกำพร้าเมียน้อยมานั่งอิหยังคนเดียวอยู่นี่
บ่มีคนมานั่งนำก็เลยได้นั่งคนเดียวครับ
อ้อตี้สีหน้าของเจ้าดูเครียดๆนะมีเรื่องให้คิดกลุ้มใจบ่
บ่มีหยังดอกครับแม่เฒ่าเอ้ยผมเพียงคิดหาวิธีที่สู้ชีวิตต่อไปเพราะยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วข้าวยากหมากแพงแต่ค่าแรงยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือหางานยากกว่าเดิม
โอ้ตี้อืมเป็นหยังบ่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาล่ะยายมีที่ดินอยู่ตอนหนึ่งยายบ่มีลูกบ่มีหลานและตอนนี้ยายก็แก่แล้ว ยายบ่ได้เฮ็ดหยังกับดินตอนนั้นคันหลานอยากนำที่ดินนั้นไปเฮ็ดสวนก็ได้
อ้า อ๋อยายเว้าอีหลีติ
เอ้าคนเฒ่าว่าบ่เคยตั๋ว
แล้วที่ดินพื้นนั่นอยู่ไสล่ะครับยาย
อยู่ตีนภูติดกับป่าช้า
ฮะติดกับป่าช้าติ
ใช่แล้ว
คันสั้นโอเคครับคุณยายเดี๋ยวผมสิเฮ็ดนาเองเดี๋ยวถ้าข้าวสุกเดี๋ยวผมจะแบ่งให้คุณยาย
โอ้ดีดีแต่หลานต้องนำสิ่งกีดขวางออกแต่นั่นก่อนเด้อเพราะที่นั่นมีทั้งหินมีทั้งต้นไม้กว่าเจ้าออกหมดได้ก็ใช้เวลาโดน
โอเคครับผมจะตั้งใจครับคุณยาย
ดีมากเฮ้
จอยมีความหวังใหม่ เนื่องจากคุณยายบ่มีลูกมีหลาน ตนเองก็เฒ่าแล้ว จึงแนะนำให้จอยไปปลูกไร่ใส่สวนที่นั่นได้ แต่การจะปลูกไร่ใส่สวนได้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย เพราะมีสิ่งกีดขวางมากมายอยู่ที่ดินผืนนั้น และเมื่อเป็นดังนั้นจอยจึงหากำลังเสริมเพื่อเฮ็ดให้งานของเขาเสร็จไวขึ้น เห็นอยู่บ่หมอ เห็นแนวแสบๆอยู่บ่เฮ้อมีแต่ของเน่าๆบูดๆไว้
เฮ้พวกตัว
เอ้าจะได้
พวกตัวยังมีแนวกินบ่
เฮ้ยคือว่าจากสันเนาะทุกมื้อนี่กูก็กินแต่ของเหลือจากขยะก็อยากมีแนวกินแซ่บๆล่ะเนาะใช่กูก็คือกันใส่ละของกินอยู่ไส
ถ้าพวกมึงอยากเซาเก็บขยะกินนะพวกมึงต้องมาทำงานกับกู
แนวใด
ฮ่าฮ่า
บึด
เออจ้ะ
บึดจำบึดบึดจำบึดเออเออเออหนักอีหลีเว้ยเออ
โอ้ อา อี ฮ่าโอ้
เออ พวกเขาทั้งสามคนถางป่ายกก้อนหินออกแต่ดินผืนนั้นแต่เบิ่งแล้วมันก็บ่ง่ายครับพวกเขาใช้เวลาจนฮอดแลงแต่ก็เอาต้นไม้ก้อนหินออกได้บ่หลาย
อ่ามื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาเฮ็ดใหม่
เออโอเคโอเค คันสั้นพวกกูกลับก่อนเด้อ
เฮ้ยสิพาวกลับเฮ็ดหยัง นอนอยู่นี่แหละมื้ออื่นยังเฮ็ดเวียกได้ทันที
เฮ้ยมากำพร้าเมีย มึงสินอนอยู่นี่มึงบ่ย้านผีกินตับบ่เออใช่มึงหูบ่ว่าป่าแห่งนี้มันมีประวัติหลายส่ำใด
เฮ้ยเลอะเทอะนะประวงประวัติอิหยังวะ
ดินผืนนี้มันติดกับป่าช้ากูเคยได้ยินเขาเล่าขานว่า ชาวประมงที่เคยมาหาปลาแถวนี้ล้วนแล้วก็ถืกผีหลอกจนเสียสติทุกคนและยังประวัติอีกหลายแต่กูบ่จือ
โอ้ข่าวลือก็คือข่าวลือไปพวกโตกลับซะกูสิอยู่นี่คนเดียวก็ได้ มื้ออื่นจักสิได้ลุกทำงานแต่เช้า
มั่นใจนะจอย
เออเมื่อลดนะ
โอเคมื้อเช้าเจอกันหมอ
เออ
โชคดีพี่จ้องเล่นแน่นอนผีบ้ายตูดแน่นอนหมู่ย่าจกของจอยกลับบ้านเพราะเนื่องจากกลัวผีจอยต้องนอนป่าคนเดียวเพราะจะได้ลูกทำงานแต่เช้า
ฮะนอนผู้เดียวก็ได้วะ
ตกเดึกมากำพร้าก็นอนหลับไปบ่ดนพวกผีปีศาจก็ได้โผล่ขึ้นมาเพราะได้กินมนุษย์
เฮ้ยพวกเราไอ้หมอนี่มันมากวนป่าของพวกเราเสียงดังกังวานจนเราไม่ได้นอน
ใช่
มันถางป่าของพวกเราสงสัยมันจะแย่งที่อยู่ของพวกเรา
แบบนี้ต้องจัดการกินมันเลยไหมพวกเรา
ใช่ หยุมดากมันเลย
และในระหว่างที่พวกผีป่ากำลังจะกินจอยเทวดาผู้พิทักษ์สวนข้างปราสาทก็ได้ลงมาจุติเพื่อปกป้องความยุติธรรมของคนและผีสากรสัมภเวสี
ฮะ นั่นเทวดา
ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นคนดีไม่เคยคิดชั่วต่อผู้อื่น ทำไมพวกเจ้าถึงไม่เกรงกลัวต่อบาปหนาคิดที่จะทำเขาได้ลงคอ
แต่มันรบกวนพวกข้านะท่านมันตัดต้นไม้ของพวกเราถ้าพวกเราไม่จัดการมันมันก็จะแย่งที่อยู่ของพวกเราไปแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
งั้นเหรอชายผู้นี้คือชาวบ้านตาดำๆที่ต้องการทำมาหากินเหมือนพวกเจ้าตอนมีชีวิตอยู่ไง
เออเออใช่เออก็คืออยู่
เขาแค่มาอาศัยที่แห่งนี้เพื่อที่จะปลูกข้าวกินไม่ได้เจตนาร้ายอื่นใดแก่พวกเจ้าแต่มันยิ่งดีต่อตัวพวกเจ้าเสียอีกที่พวกเจ้าก็จะได้มีข้าวกินด้วย
เออว่ะ
เออใช่แทนที่พวกเราจะกินเขาเรามาช่วยเขาตัดต้นไม้กันดีกว่าพอข้าวเติบโตเราก็จะได้กินข้าวไง
ใช่งั้นทำงานเลยดีกว่าพวกเราใช่ ไปกันเลย
เมื่อผีได้พังคำเว้าของเทวดาผู้พิทักษ์สวนข้างปราสาทพวกเขาก็เปลี่ยนความคิดทันทีจากที่จะกินจอยแต่กลับกลายมาเป็นช่วยเหลือจอยในการถางป่า
ยากคือกันเนาะขี้หินนี่มันไงนึงไอ้
พวกเขาตัดต้นไม้ยู่หินออกจากที่ดินและขุดคันแท่นาเตรียมไว้ให้จอยอย่างเสร็จสาพร้อมที่จะหว่านกล้าได้แล้ว
อ๋อเง่าไปพวกเฮาเง่าไป
และเรื่องเล่าของจอยชายกำพร้าเมียสิเป็นแนวใดต่อไปถ้าจอยตื่นมาแล้วมาพบเห็นว่าที่ดินของเขานั้นพร้อมที่จะปลูกเขาแล้วเขาจะตกใจหรือจังใดโปรดติดตามตอนต่อไปและเพื่อบ่ให้พลาด อี พี ต่อไปก่อนไขกดติดตามไว้พร้อมกดกระดิ่งนะครับเด้อ See you again ใจเจียน